โอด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 
คิดว่าจั่งใดเอา
โอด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  เอาแนบกล่องมาสองคนมาหนึ่งสอง
เงือดอยู่เด้คิด
โอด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 
เออหมูเขาคอ
เปิดมุกกับขอครับ
เดี๋ยวหมู
มันซุกไปไหน
ถูกแล้ว
สุกแล้วปลาหมึกกรอบ
หมอใส่ตะนนดวน
พี่หนุ่ยได้แล้วพี่หนุ่ยเอาเลย
หมอใส่ตะนนดวน
บอก
ตอนนี้เขาก็กินปลาเขามากินเขาประกล้ากิน
มาเด้อพี่น้อง เติมพลังเดี๋ยวเราซ้อมรำตอน1 ทุ่ม
1 ทุ่มรอดู
แต่ว่าต้องกินอยู่นี่บ่ได้สอนจักคน
เอากูอยู่ไปนอนฟังหมอลำตอนนี้
พี่น้อง ต้องกินอยู่นี่บ่ได้สอนลำจักคน
กู
ให้กำลังใจ
เที่ยงก็ได้ถือผมไปนอนฟังลำอยู่มาแรง
โอ้ม่วนอีหลีเด้อ
อือ กล่องมันละมวนเนาะ
อืมกล่องละมวน
อืม
มวนอีหลีป่ะ
มวนอีหลีว่ะ
ก็ไอ้พึ่งเสียงคือดีใช่ป่ะ
พอละใช่เราเป็นลำติ่งเนาะเรายังบ่ได้อันนี้
มันยังตื่นอยู่
อืม กล่องเป็นลำเพลินเลยกล่อง แต่มานะดีขึ้นได้เนาะ
อืม
ดีกว่าลำอยู่วงหนึ่งโห
โอ้ยวงหนึ่งก็บ่ได้ลำเนาะแม่ก็เบิ่งแหน่ฉากสุดท้ายเขาก็บ่ได้ออกข้างน้องมือก็ได้ออกข้างน้องมือบ่ได้ออกเนาะ
ตัวอย่างเดียว
อันตะกี้มันลำขึ้นมาได้พากันโอยโอยอยู่ ฟังเสียงเหมือนนี้เราอันนี้แล้ว เราใส่ได้แล้วมาน่ะ
ก็จะเอาทองมาฝากไว้ตัวอยู่
ฮะ
ยังว่า
ห้อง เอาทองมาฝาก
นั่นไม่ใช่คุยกับว่าตามว่ากลุ่มอยู่
เหลืออยู่นั่นน่ะ จะมาไว้น้ำต่อดอกยับออกกัน
เราสอนผู้ผิดฟังเนาะ ว่า พอแหลมเดียวเบิ่งหน้าเราว่าซั่น
ผู้ใด
แม่หนุ่ย แล้วเบิ่งหน้าเราว่าโอ้ยเสียหยังกูเนาะวันเกิดก็จะว่าจังซี่เนาะ
เออเออเออ
สุปีเราเคยได้อะ
บัดนี้มื้อเช้าว่าออกงานเนาะท้องไว้ใส่แนวซั่นแม่หนุ่ยว่าว้ายข่อยสิให้บ่ผู้ข่อยอยากเขาบ่ได้คืนซั่น
ว่าบ่ได้แล้วเนาะ
ตัวสิได้คืน
บริหารเรียนได้เงิน
บัดนี้ได้ใส่บ่บัด
บ่เดี๋ยวว่า
มาได้น้องหัวบ่ได้
คันให้ไปย้านบ่ได้ขึ้นมาแหม
วันเกิดปีนี้ก็จะมีแต่
เอาไว้ใส่น่ะ
เพราะว่าที่แรกว่า5,000แล้วแหม
เอาไว้ใส่
ฮะ
ไว้ใส่
ในตู้
บ่ได้ใส่มาทั้งเศษใหญ่เศษน้อยเลย
ตู้เซฟ
ลอกบ่ล่ะ
เอาล้างแล้ว
ลอกบ่บัด
เอาล้างละ
ลอก
อู้
ในตู้
บ่
หาเข้าตู้
เสื้อผ้า เอาไว้ในตู้เสื้อผ้า
อู้
นางเข้าตู้เซฟเนาะ
เขาเบิ่งข่าวกันเบิ่ง
เอาเรารู้ว่ามึงเผ็ดมึงกินที่หนัง
ประเทศให้ไอ้กิ๊กเลยเด้
โอ้นิสัยเนี่ย
ก็สิไปเทใส่อ่างล้างดีมันนี่นะ
ว่าอีหลีวะ
เขาเบิ่งคลิปการใช้หรอกเขาหูแล้ว
อยู่ในตู้
อยู่ในตู้ ฝากต่อแล้วเสียมาฝากเอาฝากต่
ฝากมือใดอยู่ มึงสาวให้ไทยไปอยู่
ใส่ไป
ตัวกับบ่คือเนาะ
หม้อออกง่ายก็ใส่ไปโลด
อืม
อย่ำแม่นอนมันอันหัดข้อแม่เนี่ย
เอามาผมแบบ
กิ๊กกิ๊ก ขาที่เสีย
อืม
ถ้าเสียรอบนี้เจ้าเฮ็ดจังได๋
ตะเกา
โอ้ตายปวดตายแท้ๆ
เสียก็เสียเท่าละ บ่มีคำสิเว้าแล้วเนาะ
ตะเกา ตะเกากินหมูกระทะยังไงเสียเด้
เอาอย่าว่า
เจ้ากลับขึ้นไปเบิ่งแล้วติ
อีเหี้ย
ไปเบิ่งเด้อ
เอามีไผเห็นน้ำข่อย
อื
อื อีสัตว์
กูเป็นห่วงมึงเด้อ
บ่มีไผเห็น
เสียมา 8 เซนแล้วไม่ไปเห็นน้ำข่อย
เอาจะกินอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้อยู่ในกระเป๋า
จิก
กูมาแรงใหญ่กูยินคำว่าเพื่อน กูเห็นอีกแล้ว
ป้าถ้าเสียอีกมันก็จะเงิดแหละ
กูคือกัน
เออย่ำกินหมูกระทะตลอด
แม่น กูคุณหมอก็อยู่อีกต่างหากพ่อ
บ่
กินมาเอา
มาแต่งานแต่งก็เห็นอยู่
ทานแกะ
ก็หนุ่ย
เมื่อนั้นก็ว่าจังซี่ล่ะ
นี่ลูกชิ้นแม่
บ่จะเห็นอยู่ในกระเป๋าคุณหมอบัดนี้มันบ่ได้อยู่อ๋อ
เออวันนี้ถ้าเบิ่ง ไอ้ซ้อนหนวดแล้วเด้อ ไป
ไปโรงพัก
มันจะบอกสะสมเป็นล่าง
ว่าไป
เสียอีหลีไปจังเนาะ
บ่ย่ำหยอกดินบ่เป็นหยังดอก
เฮ้ย ไปแล้ว
ดีเนาะเข้าให้นี่มานำไหม
หึ
เข้าให้สวยมานำ
เอา เข้าคานเข้าคานล่าง
ที่ขอตัวแก่เผ็ดกันนะ
อืม
มันแดงยังวะแดงกุ้งบ่
แม่นแดงอันกุ้งอันนั้น อันนั้นไข่กุ้ง
กินก็ได้กู
เสื้อ น้ำมันมีปังพอ ตู้เย็นน่ะเสีย
ให้กินอย่างเหรอ
เดี๋ยวนี้ เดี๋
บาทติ
ยวพ่ออะไรกิน
กินน้ำไหน
กิ๊กว่าให้กินเด้อกิ๊กว่าให้มี
พี่
เออ
หลาน
นะห้องพี่
ข่อยกับท่านได้กินเด้อ
พอกินน้ำไหนนี่
ของพอยุทธเราก็ถือไป
พายุเราถือไปห้องเจ้า
อืม มันมีของข่อย
ยายหนุ่ยได้กินนี่
เจ้า
เอาอยู่กับโยโพนเอาบ่กินกระเทถิ่มไปเอามาใหม่
มันมีของข่อยแหม่
บ่
มันละเงือดไหลน้ำไปน้ำมันอยู่
เงียนบ่วะ
ขนาดน้ำก็ยังยากกันอยู่
มามามา
นะครับบัตรน้ำมัน รถดิฟใช่ไหม
รถอีหยัง
รถไอ้หกหาแบงค์ซ้อมไหมรถดิฟไหม
ผู้ใดให้มาเอา สิไปหยัง
ที่ไปเอาของอยู่
เราจะไปพอในตัวเลย
ตอนอยู่เขามาเอานอนนะ
เอาหยัง เรื่องก็
แจกของ
หาเดี๋ยวมาเงามัน มันบ่ได้อยู่ของเนี่ยแต่นี่เนาะ
ไปเอาอย่างอ่ะ
เรื่องคือชีวิต
ขอให้ฟัง
ก็ยังตัวก็ย่างมาสองเดือนก็ยังจะเอามาให้เจ้า นี่เลยแม่บ่ค่อยรู้ตอนนั้นมันเอา
ก่อนซ้อมครับ เติมพลังครับ
ม่วนขนาด
อืม
แม่บอกว่าจบแล้วไปเปิดฟออมแล้วได้ ยางหนี
อันนี้คนชมว่าอร่อยอยู่
เออเออ
ชมก่อนค่อยว่ากัน
มันก็แสบเบิดอะไรให้กับเขาฮะ
เบิ่ง บอกจะซอยจานเหี้ยง
บอกแม่มันเหรอล่ะ
มีหนึ่งที่กอเรียงกัน
เอาแตกลงไปนี่
อืม อุ๊ย
กินละมักเว้าพื้นคน
เอา ก็ผู้ใดตั้งบริษัทขึ้นมา
เขาเฮ็ดแต่ยามแลงยามบ่ายยามเที่ยง
มื้อนี้มันบ่ได้เว้ากับคันปากหิบๆตัว
ดีบ่คัน
<laughs>
เอา
ฟาดฝนดินบ่อุ้ยมืดมาแล้วจ้ะ
มันแล่นเร็ว
ฝน
มันบ่อยู่
อ้าวฝนตกอีหลีอ่ะ
พ่อพูดว่ามืด
พูดมากองไปฝุ่นมันไหลไปเลย
ฝนอีหยังมาตกยามนี่
เอ้าไม่ใช่บ้านเมียบ้านเหรอดิ
ไปนอนขอนแก่นเนาะ
โอ้
ลำแพนแล้วบ่มานอนนี่
พี่แป๋วก็นอนพุ่นบ่
อืม
โอ้พี่แป๋วเลยเดี๋ยวไปนอนพุ่นบ่
กลางเว้นเราอยู่กับไผกัน อยู่กับแปวบ่ แปวหรือน่านตกแล้ว
ตกแล้วพ่อ
เดี๋ยวมากินลูกชิ้นปลาบ่
อืม
มันโดนแล้วไหม
สิเอาหยังลง
มันสุกแล้วล่ะ
สิเอา
บ่
เจ้าหน่อยจะถาม
หยังลง ฮะ
เจ้าคิดแล้วบ่ต้องถามกังเม่นแล้วอยู่กับไผนี่คืออิหยัง
น่าก็อยู่ในห้องนี่ติ
ก็คืออยู่กับเฮาหมดมื้อ
บ่แม่นเด็กน้อยแม่
เอ้าเขาก็ไปโรงเรียน
โอ้ข้อยนึกว่าวันเสาร์
โอ้ ตดซะจักบาทซะเนาะ
อ๋อ มีไงพึ่งก็ขึ้นไปนำซ้อกันดอก
มาพี่น้องมา บอกเจ้าบ้านแน่ฝนตกแล้วมาดับหน้า
แล้วว่าเอากามาใส่
เห็นบ่ ฮะ
ไปหาเนี่ยมาเอามาเอา
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ไปหาคุณ